สวัสดีครับ ชีวิตกล้า ฝ่าการจนวันนี้ ได้ก้าวผ่าน ดีไม่ดีมาหนักหนา ประสบการณ์ ความรู้และเวลา ครองสติ ทุ่มปัญญาอย่างท้าทาย จากพื้นฐานผ่านพ้นจนสั่งสม จากเริ่มต้นจนเฉียบคม สมดังหมาย หนทางผ่านล้วนปัญหา พาวุ่นวาย เหมือนหมดทุนก็หมุนส่ายไร้หลักอิง จะดีชั่วหรืออย่างไรได้รับรู้ ทั้งทางหนีทางสู้รู้ทุกสิ่ง รู้สดรู้อะไรเท็จอะไรจริง วาระพูดวาระนิ่งอันใดควร ศัพท์ภาษาสรรหาใช้ให้เหมาะสม อย่าใช้โดยอารมณ์จนผันผวน จะต้องกลั่นไตร่ตรองมองทบทวน ให้เหมาะสมกาละควรและช่วงวัย ถ้าเป็นเด็กควรอภัยถ้าใช้ผิด เพราะช่วงวัยไม่ทันคิดหรือเผลอไผล และถ้าผิดกาละแห่งช่วงวัย ชนติฉินก็จนใจให้รู้เอง ภาษิตเหนือเชื่อมั่นอันแน่วแน่ <coughs> หนุ่มอย่างไรก็ยังแพ้คนแก่เก่ง หลายๆอย่างหนุ่มอย่ายุ่งรุงทำเอง ก็บานเบ่งเหมือนวัวรู้คู่วัวงาน ให้รับรู้อยู่ไม่นานอย่าหานฮัก ขอให้อยู่อย่างเป็นหลักเป็นแก่นสาร อย่าได้ชื่อว่าที่แก่เพราะอยู่นาน อย่าอยู่อย่างสร้างรำคาญประจานตน บ้านของใครจะรกรุงรังก็ช่างบ้านเขา แต่บ้านของเราจะต้องสะอาดฉันใดก็ฉันนั้น จิตของใครจะคิดสกปรกก็ช่างจิตเขา แต่จิตของเราต้องบริสุทธิ์ เพราะชีวิตมันสั้น ความสุขในแต่ละวันจึงสำคัญเสมอนะครับ